นี่พอพูดถึงเรื่อง ไอ้ วิสาขบูชานี่ก็เลิกถึงท่านสิงห์ทองพระขี้ดื้อเข้าใจไหม วันนั้นพอดีพวก เขาขายน้ำย้อมน้ำสีอะไร เขาก็มีลิงตัวหนึ่ง ขี่บนคอเขาไป มีสามสี่คนเขาไปขายพวกน้ำย้อมน้ำสีอะไรอะไรแล้วเขาก็ไปรับทานข้าวที่ ศาลาวัดอุดมสมพร ที่นี่ที่ศาลานั้นก็มีแมวใหญ่ตัวหนึ่ง แมวท่านจันฟั่นท่านเลี้ยงไว้นะโอ้ยใหญ่นะตัวมันขนาดนั้น ใหญ่กว่าตัวมันรู้สึกจะใหญ่กว่านี้ น่ารักด้วยนะนะ นี่พอดีไปนั่นก็ แมวมันก็ มันก็หมอบอยู่เนี่ยอยู่ที่หน้าศาลา นี่เขาไปพวกเขาไปขายของเขาไปที่นั่น อันนี้ลิงเขาก็มาด้วย อันนี้พอนั้นเนี่ยเขาก็ปล่อยลิง พอปล่อยลิง แมวตัวนั้นมันก็อยู่ของมันนั่นนะเขาก็ปล่อยลิง เขาก็ขึ้นไปกินข้าวกินอะไรกัน ไอ้ลิงมันเห็นแมวตัวนั้น ก็นิสัยลิงอย่างว่า แอบไปทางนู้นแอบไปทางนี้ดู ดู ดูลาดเราลวดลายของแมวตัวนี้มันจะทำอะไรอะไรคงเป็นอย่างนั้นล่ะลิงตัวนั้นนะ มันก็เดินฉากทางนู้นแล้วเดินฉากทางนี้ไอ้แมวตัวนี้ก็หมอบเฉยอยู่นั่นนะ ทางนั้นก็ก็รอบไปนั่นรอบมาทางนี้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เห็นแต่นี่เขาหมอบเฉยอยู่ เขามาใกล้ๆเขาไอ้แมวตัวนี้มันมันพอใกล้ๆเข้ามาเห็นว่าทางนี้ไม่ทำอะไรก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจะมาถึงตัวเหมือนไอ้หมีกำลังจะถูกมัดอย่างนี้มึงจะมายุ่งไอ้หมีไป เออ พอดีมาใกล้ๆเขามาใกล้ๆนี่เขาก็เฉยนะแมวตัวนี้นะเฉยก็มาลูบนั่นลูบนี่ลูบเบาๆซะก่อนนะ มันทะลึ่งอย่างนั้นนะแมวโอ้ยไอ้ลิงนะ ท่านยิงทองท่านดูอยู่นั่น ไอ้ฟ้าขี้ขี้ดื้อแต่ยิงทองอ่ะ พอดีมาลูบนั่นนี่พอดีลูบแมวตัวนี้มันก็ฟาด มันก็ตีตบหน้าแล้วป้าแมวทีเดียวเดียวตอนนั้นฟังเสียงก็ก็ก็ไอ้นี่ตบพอตบหน้าลิงแล้วไอ้นี่ก็วิ่งหนีเลยว่างั้นเถอะนะไอ้ลิงตัวนั้นก็ผูกโกรธผูกแค้นวิ่งขึ้นไปต้นไม้เสียงก็ก็ก็ มันก็ก็ก็ ก็แมวตบมันก็มีเล็บใช่ไหมล่ะมันฟาดหน้าลิงอ่ะที่ มันแมวทีเดียวแล้วฟาดนี่พลังนั้นก็แก้ วิ่งขึ้นบนต้นไม้อันนี้พอวิ่งขึ้นบนต้นไม้แล้วคงผูกโกรธผูกแค้นนะจ๊ะ แมวตัวนี้ก็วิ่งหนีไปทางนู้นเสีย เขาคงจะติดตามดูอยู่แล้วทานพอได้โอกาสตัวแมวตัวลิงตัวนั้นก็ลงมาอีกนะ ลงมาอีกค่อยด้อมไปที่นั่นเห็นไหมเขาเขาผูกเขาผูกโกรธผูกแค้นกันนะพอลงมาคราวนี้ไม่มีลวดลายยังไงนะ แมวตัวนั้นก็หมอบอยู่เนี่ยหมอบเฉยอยู่ไอ้ลิงตัวนี้ก็ด้อมไปข้างหลังไปข้างหลังไปจับหางกระตุก <laughs> พอจับหางกระตุกแมวก็แมวเลยลิงก็เปิดขึ้นต้นไม้ โดดขึ้นต้นไม้ฟังเสียงกอกกอกคือว่าสมใจกูแล้วกูว่า ท่านที่คองท่านที่สองมาเล่าให้ฟังเอ๊ะแมวนี่มันก็แปลกลิงก็แปลกนะ มันผูกอาฆาตเหมือนกันท่านว่างั้นนะ เวลาถูกตบหน้าเลยขึ้นไปร้องกับเก้าบนหาโอกาสพอตัวนี้เผลอตามมาอีกไปข้างหลังด้อมไปข้างหลังแล้วเราจับหางกระตุกนี่เหรอแมวกับแมวที่จะตอนนี้ก็เปิดท่านนั้นก็เปิด <laughs> ก็กันนี่ จบแล้วไปฟัง